ในฐานะผู้ที่ลงสมัครในตำแหน่งอุปนายกฝ่ายพัฒนานักศึกษา นักศึกษาจึงเป็นศูนย์กลางในการดำเนินการทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิชาการและการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้มีความสร้างสรรค์และสอดคล้องกับความเป็นไปของโลก ทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นจะสอดคล้องกับนโยบายหลักของเรา ดังนั้นกลุ่มเลือดสีอิฐพร้อมแล้วที่จะพัฒนานักศึกษาให้มีความพร้อมมากที่สุด พร้อมตอบรับกับความต้องการของตลาดแรงงานในอนาคต การที่ผมเข้ามาอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะมายืนยันว่าทุกสิ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เข้ามาไม่ได้เข้ามาเป็นหุ่นเชิดหรือเป็นเงาของใครทั้งนั้น แต่ผมเข้ามาในนามของเพื่อนนักศึกษามขทุกคนที่ตั้งใจเข้ามาทำหน้าที่ในตำแหน่งอุปนายกฝ่ายพัฒนานักศึกษา พร้อมผลักดันทุกศักยภาพของนักศึกษา รับฟังทุกเสียงของนักศึกษาอย่างเต็มความสามารถ และทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
อะไรเดิมๆ ย่อมได้ผลลัพธ์แบบเดิมงั้นเหรอ ทุกวันนี้โลกมันเดินหน้าไปทุกวัน คนเดิมๆ หรืออะไรเดิมๆ ก็ย่อมสร้างการเปลี่ยนแปลงและสิ่งที่แปลกใหม่ได้เหมือนกัน